สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กันที่คลองดำเนินบ้านแพ้วนะครับ คลองดำเนินก็มี ช่อน กระสูบชะโดให้เล่นนะครับ วันนี้ผมก็เอาคันเล็กมาเล่นด้วย เอามาเล่นกระสูบ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้จะได้อะไรกันบ้างครับ วันนี้มากับพี่รัก
สวัสดีครับ
คนเดิมครับ <laughs> โอเคพี่พร้อมยัง
รักคนเดิม ผมพร้อมครับผม
ไป อุ้ย อื้อหือ อื้อหือ
กระท่อน
กัดไม่โดนนะ วัดจะเต็ม skill เลย นี่จิบโชว์ไม่เล็กนะครับ เอาไหมครับ
หินนอกของพี่ตีได้ป่ะ
ครับ
ลองตี ดู
เดี๋ยวนะ ไหน โอ้ย ง่าย มีกี่ตัวเนี่ยพี่
เอาเลย มีตัวเดียวเอาไปเลยเอาเลย เวลาขาดก็ลนไฟแช็กไม่ใช้ได้ต่อ สวยนะ ตอนนี้มีตัว ไอ้สัตว์
แต่มันกระโดดกระโดดว่ะพี่ หมาเห่าอีกโอ้ย
ฟัง นะครับเหรอ
ขาแม่งตีมันดีว่ะ อุ้ยโอ้โห อุ้ย กัดไม่โดนเชี่ยแม่งดุ ตามมาถึงนี่ อยู่
โดน
กัดดุมากครับพี่รักเต็มสวิงเลยพี่
โดนแน่นอน โดนแน่นอน
มีไซส์ด้วย โหกัดดุมากครับตัวนี้
โอ้ย
ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่พี่ รักกลางเดือด
เป็น
โอ้โหเบรกอย่างเด้า
เฮ้ย
<laughs> จุ่มเลยพี่
เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวทำเฮ้ยท่อนใหญ่ไหมเนี่ย
ชะโดพี่ตัวเบลเลอร์เลย
จริงดิ ครับผมเรือทันไหม
ไม่ทันอุ้ยโอ้โห
เยอะ
เรียบร้อยครับ
เย้
พี่รักรีบเอาขึ้นแล้วเดี๋ยวมันขาดโอ้โห เดี๋ยวผมเอาเรือออกก่อน กัดอย่างดุเลยครับตัวนี้ แต้มแรกผมก็ไซส์สวยเลย
เขาหลบเรือเราได้ปะถอยไปหน่อยได้ปะ โอเคพอ กว่า
ไซส์4กว่าครับ ดูครับ สุดยอดอ่ะ
สวยงามมากสวยงามมาก โอเคที่มีไฟครับพี่หนิง
โอ เค
เดี๋ยวโบราณกิ่งมา
สวัสดีครับ
ใหญ่
โอ้โหตกแขนเลยอ่ะนี่หลีเป็นรอยหมดเลยดูดิเนี่ย
ทำไมอ่ะ
พี่รักจับเรือหน่อย
ทำไมอ่ะโดนใหญ่
ไม่โดนโอ้โหโดนกิ่งไม้เนี่ยสีมาตลอดทางเลย
โดนจริงวะ
เพื่อนเดแม่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วใหญ่ไหม
4 โลอ่ะ
ใหญ่ครับ
แล้วตรงไหนของใหญ่
โอ้โหได้ตั้งแต่ออกหัวคลองมาก็เจอ
คลองใหญ่
ไหนดูเนี่ยของนี้ไปบ่ายสองกันดี
เลยครับ
มันแบตแม่งหมดอีกแล้ว
อ้าว
แต่นั้นหนิงมันไม่ไหวแล้วมันลูกมันเล็ก
นี่ไปทำมาใหม่นะคือไปคว่ำแบตมาเติมน้ำกรดใหม่
เท่านั้น
แบตลูกมันเล็ก
นะ
ต้องซื้อใหม่ดีกว่านะ
ลูกมันเล็ก
มันต้อง100 แอมป์ลูกใหญ่
กินข้าวแล้วหนึ่งกินข้าวยัง
เนี่ยเดี๋ยวกิน
เอาเลยห่างกันฟุตหนึ่งมา12
รอดกันยัง
เนี่ยรออยู่คนเดียวนี่วืดไป3 ตัวแล้วเนี่ย
ห่างตัว
โห
วืดตั้ง3ตัวของเราไม่มีให้วืดสัก รู้แล้วมีที่มีของอร่อยกินแล้ว
ไม่หอยได้ผัก
พอกินได้อย่าไปบอกเขาว่าอร่อยนะ
กินได้บอกเขา
พี่รักอยู่เปล่า พี่รักอยู่เปล่า อยู่
หลุดแล้ว
เอา จริงดิ
ลงไปพันตอหลุดแล้ว
หลุด
เห็นเหยื่ออยู่กับพื้นแล้ว
ใหญ่ไหม
น่าจะใหญ่
ใช้ได้อ่ะ
ใหญ่แล้ว พันติดอะไรนะติดอะไรอ่ะ
มันพาเข้าไปมดข้างล่าง
มันลงไปมุดเข้าข้างล่างครับ ฝากถือคัน
อาจอยู่หรือเปล่า
เห็นเหยื่อสีชมพูอยู่ครับ
หาซื้อไว้ก่อนไม่แน่นะ
ไม่อยู่แล้ว อุ้ย
ถูกป่ะตอนป่ะ โดป๊อก
ไอโดป๊อกโอ้โห โดป๊อก
ยกเหรอ
ได้แล้ว กัด หนูท่อนะครับ จากพิมพ์
ออกผลิตหรือยังครับตัวนี้เป็น
ยังครับยัง เข้าตายอีกแล้ว เดี๋ยวลูก ไปลูก
เฮียกูลองตั้งนาน ไม่กัดกู หวยเถาะ
ทริปนี้พอแค่นี้ก่อนครับ พี่รักก็ยังคง scoreboard เหมือนเดิมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ทำไม อยากให้หนิงสนุกสนาน